สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอที ฟรีสไตล์ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกู้บัญชี VK กรณีที่ลืมรหัสผ่าน หรือเข้าบัญชี VK ไม่ได้ โดยใช้เบอร์มือถือ ซึ่งวิธีนี้ง่ายมากใช้เวลาไม่นาน เหมาะสำหรับผู้ใช้ VK ทุกท่าน ก่อนอื่นมาดูอุปกรณ์ที่จำเป็น 2 อย่างคือ 1. โทรศัพท์มือถือที่มีเบอร์ที่เชื่อมโยงกับบัญชี VK ของคุณ 2. มือถือของคุณต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เมื่อพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เปิดแอป VK บนโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมา แล้วป้อนเบอร์มือถือใส่เครื่องหมายบวกข้างหน้า ตามด้วยรหัสประเทศ และเบอร์มือถือที่ตัดเลขศูนย์ข้างหน้าออก ไม่ต้องเว้นวรรคให้ได้ตามตัวอย่างแบบนี้ แล้วกดที่ Sign in ระบบจะป้อนรหัสผ่านให้โดยอัตโนมัติ ถ้าคุณเคยตั้งค่าให้ระบบช่วยจำรหัส แต่พอคุณกด Continue ปรากฏว่าขึ้น Error เข้าสู่ระบบไม่ได้ ให้คุณกดที่โอเค แล้วกดเลือกที่ Forgot your password หรือลืมรหัสผ่าน แล้วใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เชื่อมโยงกับบัญชีของคุณ แล้วกดที่ Continue จะเห็นข้อความ last four digit of number that call อยู่ด้านบน หมายความว่าให้คุณดูที่หมายเลข 4 ตัวท้ายของเบอร์ที่โทรเข้ามา แล้วป้อนตัวเลข 4 ตัวท้ายของเบอร์ที่โทรเข้ามาลงในช่องสี่เหลี่ยม แล้วบัญชี VK จะแสดงขึ้นมาให้เห็น ถ้าใช่บัญชีของคุณให้กดเลือกที่ Yes, this is my account แล้วป้อนรหัสตามที่คุณเห็นในรูปภาพ เสร็จแล้วกด Continue และให้คุณสร้างรหัสผ่านใหม่สำหรับบัญชีของคุณ เสร็จแล้วกดเลือกที่ Continue ถ้าคุณตั้งค่าให้ระบบช่วยจำรหัส ระบบจะขอให้คุณบันทึกรหัส ให้คุณกดเลือกที่บันทึก เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเข้าสู่บัญชี VK ของคุณได้สำเร็จแล้วสำหรับกรณีที่ลืมเบอร์มือถือที่เชื่อมโยงกับบัญชี VK หรือเข้าถึงเบอร์มือถือของคุณไม่ได้ สามารถดูวิธีการกู้คืนบัญชี VK โดยกดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ไอที ฟรีสไตล์ ไปด้วยนะครับ เผื่อไว้สำหรับคลิปดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีอีกมากมาย และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ